อดทนเอาเด้อ อดทน ตั้งใจทำวีซ่าให้ลูก แล้วสิเอาลูกมาอยู่ต่างแดน ทุกข์หลายพี่จ๋าเอ้ย เศร้าใจหลายพี่จ๋าเอ้ย กำลังใจบ่เคยได้ เริ่มต้นใหม่ได้ผัวฝรั่งเนาะ ชีวิตหาเงินบ่ทันในสิ่งที่ยังบ่ได้ ทำให้ปวดใจ มาเป็นพลังกำลังใจในบ้านยายจ๋า ขอฝากเรื่องราวเล่าสู่กันฟังในความเจ็บปวดกับเมียฝรั่งมือใหม่เนาะ เริ่มต้นใหม่ในต่างแดนไปด้วยกัน ว่าเจออันหยังแด่ มื้อนี้ยายจ๋าเอ้ย การที่มาเว้าถึงความเจ็บปวด น้องแอบฟังในเรื่องราวของเจ้า ได้ทั้งพลัง ได้กำลังใจ ได้ทั้งฮ้องไห้ และได้ทั้งเพื่อนเจ็บนะคะ กับสิ่งที่เข้ามา แล้วก็ได้แนวทางออกพร้อม ก็เลยอยากฝากเล่าเรื่องนี้มาให้ฟังเด้อเนาะ ความรู้สึกในหัวใจนะ สำหรับยายจ๋าบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เจ็บปวดเหมือนกันกับหัวอกเมียฝรั่งในต่างแดน 2-3 วันนี้ แรงกระตุ้น ยายจ๋าอยากบอกความรู้สึก และสิ่งความเป็นจริงนะคะ ในต่างแดน อยากให้พ่อแม่พี่น้อง และทุกๆท่านทางเมืองไทยได้เข้าใจหัวอกในลูกของท่าน ชีวิตในต่างแดนเริ่มต้นมันไม่ได้ง่าย ขอเวลา ให้เวลานะ การปรับตัวระหว่างลูกสาวและกับฝรั่งเนาะ และระหว่างการเรียนรู้เนาะ ที่นี่เพื่อเข้มแข็ง ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองและหาเงินช่วยเหลือได้ให้ครอบครัวอย่างปลอดภัย ลองมาฟังความน้อยเนื้อต่ำใจของลูกสาวเจ้าอีกคนหนึ่งเด้อนะ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงพี่จ๋าเอ้ย นำมา น้องมาอยู่นี่เนาะ ไม่เอ่ยประเทศนะคะ ยังไม่ถึงปีเลย เพิ่งได้วีซ่าติดตามสามี ทำงานหลอยทำนะคะ ตั้งแต่มาอยู่เพราะอยากช่วยเหลือครอบครัวจนได้วีซ่าติดตามสามี เหยียบแผ่นดินประเทศนี้ได้ 1 เดือนเนาะ ส่งเงินไปให้แม่ทันที เพราะต้องค่างวดรถ ค่าจ่ายนะคะ พอเหยียบได้ 1 เดือนส่งเงินไปทันที 10,000 นะคะ เพื่อจ่ายค่างวดรถเนาะ ค่าใช้จ่ายเอง นู่นนี่นั่น แม่ด่าทันทีพี่จ๋าเอ๋ย มึงเป็นลูกที่กูบ่เคยได้เพิ่งพาอาศัย เนรคุณ หนูให้ทุกอย่างพี่จ๋า สร้างบ้านให้ รถซื้อสองคัน ยากเยอะ พยายามบอกแล้วว่าไม่ได้ทำงาน ต้องขอวีซ่าติดตามสามีนะคะ ต้องรอบัตรเนาะ หมายเลขเพื่อที่จะทำงานได้ก่อนนะคะ ออกถึงจะสามารถทำงานได้ แต่คิดว่าหนูมีเงิน ซึ่งอธิบายไปหมดแล้ว บอกว่ามึงเอาภาระมาให้กูนะ นี่คือคำพูดของแม่เนาะ หนูมีลูกสองคน 6 ขวบ 9 ขวบ ส่งไปทีไรก็มีแต่บอกว่าบ่พอ บ่พอ หนูก็พยายามเพิ่มให้ตลอด แต่กลับไทยไป 2 เดือนที่แล้ว มารู้ความจริงว่าแกอยากได้เงินเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องชาย เพราะไปกู้เงินมาให้น้องชาย เพราะว่ากู้เลี้ยง แกมาบอกว่ากู้มาเลี้ยงลูกมึง 9 ปีกูไม่เคยได้อะไร ให้เท่าไหร่ก็บ่เคยพอ พี่จ๋าเอ๋ยนะ ด่าไล่ออกจากบ้าน มาทำไม มาแล้วไม่มีประโยชน์ ไปบอกชาวบ้านว่ามันมีเงินแต่มันไม่อยากให้พ่อให้แม่ ป๊าด พี่จ๋า ครอบครัวคือสำคัญที่สุดในความรู้สึกเจ็บปวดเนาะ บอกว่าเลี้ยงลูกมึงมา 9 ปี มึงไม่เคยตอบแทนอะไรกูเลย กูไม่เคยได้อะไรจากมึงเลย นี่คือคำพูดจากแม่นะคะ หนูให้ทุกอย่างพี่จ๋า บ้านก็สร้างให้ ทองก็ซื้อให้ รถก็ซื้อให้ ตอนนี้โกรธไม่คุยกับหนู ตอนนี้กำลังทำวีซ่าให้ลูกอยู่ค่ะพี่ เฮ้อ ชีวิตเมียฝรั่ง ไม่เคยถามลูกเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ หนูเพิ่งมาอยู่ที่นี่ยังไม่ถึงปีนะ ต้องสู้ต้องดิ้นรนนะ สามีจ่ายทุกอย่างพี่จ๋าเอ้ย ใช่ใช่ พี่จ๋าไม่พอใจเพราะหนูช่วยน้องไม่ได้ หนูก็อดทน รอวีซ่าลูกอีก 7 เดือน บางทีสงสารสามี แกจ่ายทุกอย่าง พยายามให้แม่เข้าใจ บอกเข้าใจเลย มีแต่อยากได้ อยากได้ แต่ตอนนี้กลับมาประเทศที่นี่แล้วเนาะ พี่จ๋าได้ 2 อาทิตย์แล้ว กำลังหางานทำ แต่ทำงานพิเศษไปก่อนนะคะ เพื่อจะได้ส่งไปเมืองไทย ช่วยเหลือจุนเจือสามี เพราะสิ่งที่เขารับผิดชอบมันก็สูง ฟังเด้อในความรู้สึกนะคะ น้องใหม่เนาะ ยังไงยังไงก็ต้องเข้มแข็ง ยังไงยังไงก็อย่าผลักดันในสิ่งที่เป็นหนี้เป็นสินนะคะ ไปให้สามี ถ้าเรารู้พาวเวอร์ของสามีที่เราแต่งงานมาว่าเขามีได้เท่าไหร่ หนึ่ง ถ้าเขามีหัวใจตั้งใจเก็บเงินนะ เปิดรับเอาลูกเรามา หนึ่ง ลูกเรายังเล็ก รีบเลยนะ เอามาให้ไวเพื่ออนาคตในวันข้างหน้า สอง ตัดปัญหาความเจ็บความปวด เพื่อที่จะไม่ให้ทางพ่อแม่อ้างบุญคุณเป็นภาระที่ต้องเลี้ยงลูกเรานะคะ สาม หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันทำให้เราแย่แย่แย่ลงทุกวัน แต่เราต้องตัดใจและเข้มแข็งทีละขั้นตอนเนาะ เพราะทุกอย่างมันไม่ได้ง่าย ชีวิตในต่างแดนมันไม่ได้ง่าย เรามาคนเดียว เราก็ยังต้องตามสเต็ป ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องทำงานไปด้วย และก็ต้องหาหลักตัวเองให้ไว ถัดมาเอาลูกมา มันก็ต้องตามสเต็ป นี่แหละคือความเจ็บปวดหัวอกคนเป็นแม่ที่ไม่ได้พลังกำลังใจนะคะ เข้าใจจากครอบครัวหรือแม่นะ หัวอกของยายที่เราฝากเลี้ยงไว้เนาะ เป็นแรงผลักดันเพื่อเอาหลานรีดนะคะ กดคำว่าเงินเพื่อไปช่วยอีกคนหนึ่งนะ เอาจริงๆ ร้องไห้เถอะ เข้าใจความรู้สึกความเจ็บปวด คำว่าลูกเนรคุณเนาะ แม่เอ๋ย พ่อเอ๋ย อย่าใช้คำนี้กับลูกเลย อย่าทำให้ลูกรู้สึกแย่ อย่าสร้างบาปปากให้กับเจ้าของ ถ้าวันหนึ่งเขาทำแบบนั้นอย่างที่เจ้าเว้าเจ้าว่า คนที่ลำบากคือเจ้าเด้อ บ่แม่นลูกสาวนะ คนเรา การทำดีกับพ่อแม่เนี่ย ทดแทนคุณเขาซ่อยเหลือในมุมที่ไหว เขาทำให้มาตลอด และสิ่งที่ทำก็ได้มาจากผู้คน คนคนเดียว แต่กลับบ่เห็นคุณค่า ถ้าวันหนึ่งเขาปล่อยวางขึ้นมา เขาบ่ได้รับดอกเด้อคำว่าเนรคุณ เขาสิหมดกรรมต่างหากนะ เพราะสมพรปากอย่างแม่ส่งให้ พรปากพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งดีๆ เว้าเถอะ เพราะมันจะเป็นแรงผลักดันกำลังใจ ให้เขาห่วงหา ให้เขาฮักเนาะ ให้เขาคิดถึง ยามเขามั่งมีขึ้นมา เขาก็สิได้ไปเกื้อหนุนจุนเจือยามเจ้าเจ็บป่วย มื้อนี้เจ้าอาจสิเก่ง เจ้าอาจสิแข็งแรง อาจจะดุด่าลูกได้ แต่อย่าลืมว่าพ่อแม่เฒ่าลงทุกวันนะ อายุมากลงทุกวัน ยามเจ็บยามป่วยนะ คนที่เคยได้อย่างเจ้าเคยได้กับลูกสาว ยากเด้อที่เขาจะจกนะ สุดท้ายคนที่อีเนรคุณนี่ล่ะ สิไปปฏิบัตินะ สิไปเสียค่าเจ็บค่าป่วยนะ ค่ารักษาเจ้านะ รักษาไว้จักหน่อย อีหลี ยิ่งหัวใจลูกสาวมาใหม่ กฎปัจจุบันยายจ๋าพยายามที่จะเปิดโลกกว้างให้ทุกคนรู้นะ รุ่นยายจ๋า 20 กว่าปีที่แล้ว เขาไม่บังคับเรียน ปัจจุบันเขาบังคับเรียนนะ หลายสิ่งหลายอย่าง และลูกสาวก็ยังจะต้องเรียนรู้ว่าอยู่ได้บ่ ประเทศเขาเป็นจังใด แต่หัวใจลูกเจ้าบอกเลยสู้ตายนะคะ เพื่อที่ได้เงิน เพื่อที่จะอยู่ที่นี่ให้ได้ เพื่อที่ได้มีส่ง ค่าลูกกิน ค่าแม่ใช้ ค่าเช่า ค่าไอ้รถอีกนะ มันคือเอาหลายแท้ ตั้งสองคันปานนั้นนะ ขับคนละคันเลยบ่พ่อกับแม่เมีย <laughs> อันนี้คำถามยายจ๋าเด้อ <laughs> เนาะ คิดพินิจพิจารณา อย่าสู่ให้เศร้าใจ ทำลายน้ำใจ จนเขา บ่มีพลังกำลังใจเลย แล้วก็ฝากถึงเจ้าของเรื่อง และก็น้องๆทุกคนที่ก้าวมาคุยกับยายจ๋าในตอนนี้เนาะ รวมกันทั้งหมดเลยนะคะ เข้มแข็ง อดทน เก็บเซฟนะ เข้ากระเป๋าตัวเอง ให้หนาก่อน อย่าให้จากมากลงมาน้อยบ่ได้ ทำเท่าไหร่ให้เท่านั้น หนึ่ง สุขภาพแม่ยังแข็งแรง พ่อยังแข็งแรง ปล่อย สอง หนี้สิน รอได้ จ่ายดอกเข้าไปก่อนนะ เอาแค่พอดี เพราะแรงเรายังไม่มีพอและไม่ไหว สาม ทำไมถึงบอกให้เซฟให้มีกับตัวเอง ป้องกันตัวเอง ผัวที่อยู่กับเราเพิ่งก้าวมาเนี่ย ถ้าเราแน่วแน่วแน่วทำแล้วไม่เหลือ แล้วห่วงแต่ทางไทย วันหนึ่งเขาอิ่ม เขาเบื่อนะ ความรู้สึกเห็นเราทำงานเหนื่อยแล้ว อารมณ์ อย่าลืมเหนื่อยแล้ว อารมณ์นะ การแสดงออกกับสามี มันอาจจะทำให้เขารู้สึกแย่นะคะ และทุกครั้งที่คุยโทรศัพท์ทางเมืองไทย ความทุกข์อยู่ในหัวใจมันออกหน้า แสดงให้สามีข้างๆเห็น บางคนที่สามีเข้าใจและเข้ามาปลอบประโลม ถ้าเขามีเงินพอเขาเซฟ เขาเสริมให้ อันนั้นก็คือโชคดีไป แต่ทีเนี้ยเราจะต้องมามองด้วยว่าพาวเวอร์ของผัวเรามีขนาดไหน วันนี้เราเลือกเข้ามาแล้ว ฟังดูก็ถือว่าผู้ชายคนนี้ดีนะ เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาตรงนี้มาไว้นะ ตั้งใจอดทนเก็บเงินเอาลูกมา แล้วค่อยจัดการตามวิถีที่เราช่วยได้ เอาจริงๆ ไม่มีใครอยากทิ้งพ่อแม่หรอก แต่พ่อแม่ก็ต้องเข้าใจและยืดหยุ่นด้วยว่าช่วงลูกแข็งแรงหรือยัง ลูกมีหรือยัง และคำว่าเปรียบเทียบว่าฝรั่งรวยทุกคน คนอื่นให้ได้ทำไมจังบ่ได้ คำนี้อย่าพูดเลย มันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะ ฝรั่งก็บ่ได้รวยกันทุกคน และหนึ่งสิ่งถ้าเขาทำงานคนเดียวค่ารับผิดชอบที่นี่ มนุษย์เงินเดือนบอกเลยนะ ถ้าเมียไม่เซฟ ลูกสาวบ่เก็บ เงินบ่มีเหลือพอที่จะส่งไปให้เขาเจ้าใช้ดอกเด้อ คิดเอาแม่เอ๋ย ปรับเถอะ เปลี่ยนเถอะ อย่าทำร้ายลูกสาวที่กำลังก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสนะคะ แล้วมั่งมีเนาะ ทำงานได้ก็สิถอยหลังมาซอยเหลือ ปลดปล่อยหนี้สินให้เจ้าแน่นอนนะ พูดได้เลยว่าทุกคนมีหัวใจ แต่ให้รู้จักรอ และก็ให้รู้จักให้กำลังใจ ให้รู้จักฮัก รักษาไว้แด่จักหน่อยก็ดี ถึงแม้สิเป็นคำเว้าที่หลอก แต่ก็ยังเป็นยาใจดีกว่าคำแซงด่า แต่ก็บอกเลยเด้อ ถ้าพูดถึงความเป็นจริง วัฒนธรรมไทยนะคะ พ่อแม่ปากศักดิ์สิทธิ์ ให้พรลูกเจริญลูกเจริญนะคะ ถึงสิแซงลูก ลูกก็บ่ได้รับหรอก ยายจ๋าขอใช้คำนี้ด้วยใจเชื่อมั่นในความเป็นจริงและความดีของทุกคนที่ทำกับพ่อแม่ เราทำดีที่สุดแล้ว เราบ่เคยลบล้าง เราให้ได้แค่นี้ แต่มันบ่ถึง และบ่พอใจ บอกเลยว่าแสงนี้ย้อนกลับไปหาเจ้าเด้อ ถ้าเขาตัดใจได้นะ เศร้าใจหลาย วางเจ้าไป เจ้าสิลำบากเด้อ แม่เอ๋ย พ่อเอ๋ย กลับตัวได้กลับซะ เนาะ สงสารลูกสาวเจ้าแด่ ว่าแล้วก็ไปพี่น้องขา ไปเฮ็ดกับข้าวให้ผัวก่อน โอ้ย แต่ละเรื่องราวนะคะ สู้ๆ เด้อสาวๆ ทุกคน ทางออกเฮามีเสมอ เพียงต้องใช้สติ วันนี้เจ็บ เร็วยิ่งดี เราจะได้เริ่มต้นให้ถูกตั้งแต่แรก แก้ไขมาตั้งแต่แรกนะ